อ่าโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง mechanic ของบอสตัวใหม่นะครับตัวนาคาหรืออิโมกีนะครับในคำแปลของภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นอิโมกีนะครับ ภาษาไทยจะเป็นนาคานะครับผม ทีนี้สำหรับ mechanic เนี่ยผมจะขออนุญาตเข้าเป็นระดับที่หนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่า อ่าระดับหก ขึ้นไปมันจะมี mechanic ใหม่เหมือนอ่าบอสตัวอื่นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเริ่มต้น phase นะครับ อ่า จะขอยังไม่นับว่าเป็น phase หนึ่งแล้วกันเนาะเป็น phase ที่ศูนย์แล้วกัน จะได้ไม่งงนะครับ รอนิดนึงนะครับ อ่าพอทีนี้มันจะมีพื้นแดงๆขึ้นนะครับ จะทำให้ตีตะเกียงได้นะครับ สำหรับเฟสที่ศูนย์ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ตีตีตะเกียงแล้วตีบอสนะครับ จะง่ายหน่อยนะครับ ระดับที่หนึ่งยืนรับ damage ได้หมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเข้าสู่เฟสที่หนึ่งนะครับ ไม่ไม่ค่อยอยากนับเฟสก่อนหน้าเท่าไหร่ มันค่อนข้างแบบไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่า ทีนี้เฟสที่หนึ่งนะครับ อ่า เราจำเป็นต้องรอสักครู่นะครับ อาจจะเลี้ยง iframe รอก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้รหัสมัน มันไม่ได้ทำหนังสือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกำลังค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่สามารถเลี้ยง iframe ตลอดเวลาได้นะครับ ค่อนข้างยากนิดนึง อ่า ทีนี้มันจะมีข้อความขึ้นว่าเมฆฝน อ่า ปรากฏขึ้นนะครับ ให้เราไปยืนในเมฆฝนนะครับ อาจจะตั้งบล็อกก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้พอเมฆฝนหายนะครับ มันจะมีพายุเกิดขึ้นนะครับ ให้ลากพายุมาใส่ที่ตะเกียงนะครับ พอใส่ที่ตะเกียงเสร็จปุ๊บ พายุจะเกาะตะเกียงนะครับ อ่า ทีนี้ให้ทำการตีลูกเขียวๆที่ไม่มี อ่า เลเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เหลือไว้หนึ่งลูกนะครับสำหรับเฟสแรก ทีนี้รอพื้นเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ทำลาย อ่า อันสุดท้ายนะครับ เฟสแรกไม่มีไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ถ้าทำพลาดเราสามารถ มีโอกาส อีกประมาณ อ่า สองสามครั้งนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พยายามมองดูว่าบอสขึ้นทางไหนนะครับ โอเค ไม่ใช่ทางนี้ นี่ อ่า ทีนี้เราจะสามารถทำ damage ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ทำนะครับ อ่า โอเค พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่า แต่ถ้าไม่ทำ damage ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ หลังจากเฟสแรกเสร็จไปนะครับ จะเห็นสังเกตว่าถ้าทำ ถ้าทำแต่ละเฟสถูกมันจะมี อ่า แสงอะไรวนรอบตะเกียงนะครับ ทีนี้เข้าสู่เฟสที่สองนะครับ เริ่มเฟสมา เราก็เหมือนเดิมครับ หาตัวนี้ นะครับ หาเมฆฝนนะครับ อ่า เราก็ลากมาใส่ตะเกียงนะครับ อ่าทีนี้เมฆฝนมันจะมีจริงกับปลอม อันนี้น่าจะเป็นเมฆฝนปลอมนะครับ เพราะว่ามันไม่เกาะตะเกียง เราก็หาเมฆฝนอีก อันนี้ไม่ไม่ค่อย confirm เท่าไหร่นะครับ อ้าว เมฆฝนหายนะครับ งานเข้า โอเค มาถึงใน phase นี้นะครับ ให้ตีอันที่ไม่ใช่รูปพระจันทร์นะครับ อ่า อันนี้จะยากหน่อย ชึบ ตีจะโดนรูปพระจันทร์นะครับ แล้วก็ตีรูปพระจันทร์เป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่า แล้วทีนี้มันจะมีเมฆฝนเกิดมาตรงนี้นะครับ รูปพระจันทร์ให้เรามายืน อ่า มันจะเกิดเมฆฝนอ่า พายุสีฟ้านะครับ ให้มายืนข้างในพายุนะครับ เฟสสองเนี่ย ห้ามพลาดนะครับ ถ้าพลาดบังคับตายสถานเดียวนะครับ จะไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนเฟสหนึ่งกับเฟสสามนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำถูกนะครับ มันก็จะมี อ่า สัญลักษณ์พระจันทร์นะครับ ไปบนเพิ่ม แล้วเราจะสามารถตีบอสได้นะครับ แต่ผมจะไม่ตีนะครับ เพราะว่าไม่เอาระดับหนึ่งนะครับ อาทิตย์นี้ สำหรับใครที่ตีไม่ทันในเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หลังจากเฟสสามมันจะให้เราตีจนจนบอสตายนะครับ เลี้ยง iframe หลบไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะทำเวลาก็พยายามยัด damage ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องมาหลบอ่าไอ้พวกสายฟ้านะครับ ส่วนสายฟ้าพวกเนี้ยเวลาที่เราเข้าเมฆฝนนะเขาบอกว่ามันจะทำให้สายฟ้าหายไปนะครับ ก็อันนี้ไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าดีหรือเปล่านะครับ กับการที่มีพายุเกิดมาแทนนะครับ อ่าทีนี้มาถึงในเฟสสุดท้ายนะครับ ก็คือเฟสสามอ่าผมเรียกเฟสแบบนี้อาจจะงงกันหน่อยนะครับ พยายามหลบดีๆนะ บอสมันจะพยายาม skill ใส่เราตลอด ทีนี้ให้เรามาดูที่รอบอ่ารอบๆห้องนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ถึงน้ำพุร้อนนะครับนี่ให้เราตีลูกที่มีน้ำพุร้อนอยู่ข้างซ้ายนะครับ ทั้งหมดสามจุดอ้าวเดี๋ยวอันนี้น้ำพุน้ำพุร้อนหาย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเอออาจจะพลาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันมีโอกาสให้เราแก้ตัวนะครับลากมาใส่นะครับอ้าวอันนี้ผมยังยืนไม่เสร็จเหรออ่าเมื่อกี้ลูกมันระเบิดนะครับ หาเหมือนเดิมนะครับ อันที่มีน้ำพุนะครับอ่าเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับ แล้วก็ตีอันตรงกลางนะครับ อันที่มันมีสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับ อ่า เห็นไหม มันจะได้ สัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ ครบสามทีเนี้ย หลังจากเฟสสามจบไปเนี่ย มันจะไม่มีเฟสอะไรเพิ่มมาแล้วครับ บอสมันจะขึ้นมาให้เราตีจนกว่ามันจะตายนะครับ ภายในเวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เฟสสามขึ้นนะครับ อันนี้ จากที่ผมลองจับเวลานะ ถ้า สิบ นาทีเราตีไม่ตายมันจะบังคับตายนะครับ ทีนี้ อันนี้นอกเหนือจาก mechanic นิดนึงนะครับ ไอ้พวกจุดเนี่ย อาชีพที่มีบินอย่างบูซา หรือว่าอาชีพอื่น ระวังระวังการบินของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเราตกมาตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันกรุณาลองใหม่วะ อ่า มันออกมาได้นะครับ แต่ว่าเอ้ยเหมือนจะบักบัก ตอนที่ผมลองออกมาจังหวะแรก นี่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  มันจะพยายามบังบังคับตายนะครับ พยายามอย่าพลาดนะครับ อ๋อ คือมันอยู่ใกล้บอสหรือเปล่า จุดใกล้บอสมันจะมีสายฟ้า อ่า ตกน้ำด้วย <laughs> จริงๆตรงเงา ตรงเงาดำๆมันไม่ควรตกน้ำ แต่ว่าเมื่อกี้น่าจะชนกับบอสนะครับ เอาเป็นว่าพยายามอย่าตกนะครับ นะ อันนี้ติดบั๊กเรียบร้อย ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ทำคลิปมาก่อน ผมได้ไปดู ไม่ว่าจะเป็น streamer creator หรือว่า คลิปวิดีโอที่เขาอัปโหลดลงอยู่ใน YouTube นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมได้ mechanic ในการลงนะครับ แล้วก็ได้มาทำในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ